สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บารมีคนจนครับช่องข่าวที่จะคัดเฉพาะส่วนดีๆมาให้พ่อแม่พี่ป้าได้รับชมรับฟังกระชับฉับไวได้ใจความอย่างแน่นอนครับหัวข้อข่าวคลิปวิดีโอนี้คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบเราไม่ทิ้งกันเตรียมเฮได้ได้เงินแน่ล็อตสองนี้เริ่มวันจันทร์หน้ายินดีด้วยสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบยังสามารถได้รับเงินอยู่อีกสี่ล้านคนเรามาเตรียมรับฟังเนื้อหาข่าวอันนี้กันได้เลยครับ หากใครไม่อยากจะพลาดข่าวสารอะไรต่างๆเกี่ยวกับทางรัฐบาลและรวมถึงนโยบายทั้งชาวนาคนทำงานทั่วไปหรือว่าคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองกรุณากดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งบารมีคนจนเอาไว้ด้วยครับ เมื่อล่าสุดครับสำนักงานไบรท์ทีวีได้มีการรายงานว่าหลายคนที่ได้ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไปแล้วแต่พบว่า ห้าพัน บาทยังไม่ได้โอนเข้าบัญชีเมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วพบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบแม้ว่าตนเองจะมีคุณสมบัติครบถ้วนอย่างไรก็ตามหาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แจ้งว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ อาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งซึ่งหากใน สองถึงสาม วันนี้ไม่มีเงินเข้าก็อาจจะถูกตัดออกแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับการแจ้งบนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะมีการแจ้งสี่แบบดังนี้ครับ หนึ่ง ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทมีเครื่องหมายถูกสีเขียวแปลว่าคุณผ่านเกณฑ์แล้วก็เงินเข้าแล้วพร้อมทั้งมีการแจ้งทาง เอส เอ็ม เอส สอง อยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้แสดงว่าผ่านเกณฑ์แต่ต้องรอเงินโอนเข้าบัญชีอีกสักพัก สาม อยู่ระหว่างการตรวจสอบหมายความว่าอยู่ในช่วงตรวจสอบยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยียวยาอยู่อาจจะเป็นในล็อตที่สองนะครับ สี่ ไม่สามารถทำรายการต่อได้หมายความว่าอาจกรอกข้อมูลผิดหรือว่าต้องทำการลงทะเบียนใหม่นะครับทั้งนี้สำหรับสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบก็ยังสามารถได้รับเงินอยู่ราวสี่ล้านคนโดยประมาณครับจากที่ตอนนี้มีผู้ผ่านแล้วกว่าสามล้านคนและก็โอนไปแล้วกว่าหนึ่งล้านหกแสนคนในล็อตแรกและล็อตที่สองที่ยังไม่ทำการโอนเงินนะครับ คนกลุ่มนี้ยังมีผู้ที่ได้รับเงินอีก ใครจะเป็นผู้โชคดีใน สี่ ล้านคนนี้ก็จะต้องมารอลุ้นกันอีกแล้วนะครับโดยสถานะจะเปลี่ยนตอน หกโมงเช้าของทุกวันครับหากใครผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้วแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่เปลี่ยนจนมีการโอนรอบสองเสร็จก็อาจจะหมดหวังแล้วนะครับเพราะว่ารัฐก็ไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส บอกสักทีว่าคนไหนผ่านหรือว่าไม่ผ่านกันแน่ให้เรารุ้นมาแล้วร่วมอาทิตย์ โดยตอนนี้ทุกคนมีหวังเสมอและก็หลายคนก็หมดหวังจนไม่อยากจะลุ้นอะไรแล้วและก็มีคนแห่ไปยกเลิกการลงทะเบียนเพิ่มอีกหลายหมื่นคนเลยภายในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้สรุปคร่าวๆก็คือว่าผู้ที่ขึ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบก็รอสถานะของตัวเองเปลี่ยนนะครับถ้าหากว่าไม่เปลี่ยนจนมี เอส เอ็ม เอส เข้าหรือว่าจนหมดการโอนรอบที่สองก็น่าจะหมดหวังครับในส่วนของมาตรการ ห้าพัน บาทนี้และถ้าหากมีข่าวอะไรเพิ่มเติมบารมีจะรีบนำมาลงให้ท่านได้ทราบโดยทันทีครับและข่าวในวันนี้บารมีก็ขอจบการดำเนินรายการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ พ่อแม่พี่น้องครับท่านคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันดูนะครับลำดับต่อไปเรามาฟังข่าวสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันก่อนหน้านี้กันดูนะครับ เมนูเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีเว็บไซต์มุมข่าวได้รายงานว่า จะเห็นได้ว่าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันมีเมนูเพิ่มเข้ามาใหม่ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด ห้า แถบจากมาตรการที่รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยการมอบเงินให้เป็นจำนวน ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ได้มีการลงทะเบียนเอาไว้ โครงการเราไม่ทิ้งกันเพิ่มเมนูให้ประชาชนสำหรับในการเพิ่มข้อมูลหรือว่าใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่สามารถนำส่งข้อมูลได้เท่านั้นโดยประชาชนสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วเลือกเมนูสำหรับการให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่มีแถบสีเขียว ซึ่งแถบสีเขียวนี้สำหรับผู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนั้นเฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเท่านั้น และแน่นอนครับว่าจากเดิมมีสี่แถบวันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งแถบก็เป็นอีกหนึ่งความชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการส่งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่ว่าจะใช้การพิจารณาแล้วก็การจ่ายเงินต่อไปเนี่ยก็น่าจะมีการจ่ายเงินแบบรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะครับและล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้เองครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้ครับก็ได้มีการเตรียมรอลุ้น เอส เอ็ม เอส กันมากเลยใครจะผ่านไม่ผ่านรู้กันในวันนี้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึง สิบสอง เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะเริ่มโอนเงินล็อตที่สองในวันที่ สิบสาม เมษายน ก็ล่าสุดครับท่านผู้ชมทุกท่านวันที่ สิบเอ็ด เมษายนทางแฟนเพจกรุงไทยแคร์ได้มีการโพสต์ข้อความโดยระบุว่าเมนูเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินใครบ้างถึงจะมีสิทธิในการแก้ไขนี้นั่นก็คือเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนแล้วสถานะได้รับสิทธิแต่ข้อมูลชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียนเท่านั้นการแก้ไขสามารถทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นแนะนำให้เลือกรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนจะสะดวกที่สุดขอขอบพระคุณข้อมูลจากกรุงไทยแคร์คลังเผยแล้วขึ้นสถานะวันที่ สิบสาม เมษายนได้รับเงินแน่นอนวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเว็บไซต์สยามนิวได้รายงานว่าจากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการดูแลลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนจากมาตรการรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้นสำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ หนึ่ง เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน สอง กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ สาม ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานการณ์การลงทะเบียนมาตรการเยียวยาให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนโดยข้อมูลที่ต้องกรอกใส่เข้าไปในตรวจสอบสถานะนั้นมีดังนี้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด สี่ จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้นจึงจะสามารถตรวจสอบสถานะได้ทั้งนี้หากท่านยังไม่ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วคลิกคำว่าลงทะเบียนมาตรการชดเชยผลการเช็คสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันแต่ละสถานะมีความหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง อยู่ระหว่างการตรวจสอบหากเข้าตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแล้วได้รับคำว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบความหมายคืออยู่ในกระบวนการคัดกรองคำแนะนำก็คือควรเข้าตรวจสอบสถานะในระบบแล้วรออย่างน้อย สองถึงห้า วันเพื่อเช็คการเปลี่ยนแปลง สอง อยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านหากเข้าตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแล้วได้รับข้อความว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านวงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ความหมายก็คือได้รับสิทธิ์รอการโอนเงินคำแนะนำก็คือควรตรวจสอบยอดเงินในบัญชีเนื่องจากบางรายยอดเงิน ห้าพัน จะเข้าก่อนแล้วจึงมี เอส เอ็ม เอส ตามมาทีหลัง สาม ไม่สามารถทำรายการต่อได้ หากเข้าตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน แล้วได้รับข้อความว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ วงเล็บ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง ความหมายก็คือ ข้อมูลบัตรประจำตัวไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ คำแนะนำก็คือให้เช็คข้อมูล หรือรอ เอส เอ็ม เอส ว่ามีการลงข้อมูลผิดหรือเปล่า ส่วนสำหรับวิธีการแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ก็คือสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน แล้วมีความประสงค์ สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลการรับเงินได้ โดยผู้ที่ต้องการแก้ไขข้อมูล ต้องรอ เอส เอ็ม เอส แจ้งการลงทะเบียนไม่สำเร็จก่อน จึงจะสามารถแก้ไขได้เท่านั้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน สอง คลิกคำว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน สาม ระบบจะเข้าสู่หน้าเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน โดยกรอกข้อมูลดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เลขเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด จากนั้น สี่ ให้คลิกเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ขอขอบพระคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลัง